เมื่อรถจมน้ำ
ระบบ ไฟฟ้าขัดข้องนะครับ
ระบบไฟฟ้าของเครื่องยนต์จะทำงานได้อีก
ถ้าเป็นแบบแมนนวลก็
สี่ถึงห้า
ให้
นาทีจึงจะดับลง
ใช้ นะครับปลดล็อก ไม่ว่าจะเป็นแบบเมื่อตั้งสติได้แล้วรีบปลดเข็มขัดนะครับ รีบปลดเข็มขัดนิรภัยออก นะครับ แล้วสิ่งที่ทำต่อมาคือปลดล็อกระบบไฟฟ้าเนี่ยกด กดเปิดล็อกนะครับหรือเป็นแมนนวลก็หรือถ้าเป็นแมนนวลก็รีบปลดล็อกนะครับ นะครับลดกระจก ไฟฟ้าลง ครับกดลงทุกบานเลยนะครับ ทีนี้น้ำมันจะค่อยๆเข้ามาเร็วกว่าเดิมนะครับเพราะว่าสิ่งแรกถ้าเผื่อปกติเนี่ยเกิดขึ้นถ้าคนไม่ตั้งสติปั๊บจะทำอยู่อย่างเดียวคือเปิดประตู ตอนที่รถจมน้ำเนี่ยหมดสิทธิ์แล้วครับน้ำมันจะ ดันประตูไม่สามารถเปิดได้ส่วนใหญ่คนที่ตกใจก็จะรีบเปิดประตูคือจะเปิดไม่ได้ครับยังไงก็เปิดไม่ได้จนกว่าน้ำจะมาเข้ามาในห้องโดยสารเต็ม ตัวรถนะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง เอารีบเอากระจก ลงเร็วนะครับเมื่อกระจกลงเร็วน้ำก็จะเข้ามาในตัวรถ ปรับสภาพให้เท่ากันเมื่อรถเมื่อน้ำจมเมื่อน้ำเข้ามาอยู่ในตัวเราจม เสมอกับ ระดับน้ำเท่ากันปั๊บทีนี้มันจะเปิดประตูออกไปง่าย เปิดออกไปก็ได้หรือเราจะลอยตัวออกจาก ช่องหน้าต่างนี้ออกไปเลยก็ได้นะครับเมื่อออกไปแล้วก็ ทำตัวให้ลักษณะเหมือน คือออกไปให้พ้นจากตัวรถนะครับแล้วเอาเท้าถีบประตูรถเนี่ยให้พุ่งให้พุ่งออกไปห่างจากตัวรถนะครับ สำหรับถ้าระบบไฟฟ้านะครับกระจกไม่สามารถลดลงได้มันมีวิธีทำให้กระจกแตกคือเราปลดพนักพิงเบาะนะครับโดยการกดปุ่มข้างนะครับแล้วก็ยกขึ้น นะครับก็เอาเบาะออกมา แบบนี้นะครับเสียบไปในร่องนี้นะครับ แล้วเอามือตบลงไป ตบลงไปให้มันลักษณะเข้าไปประมาณสักนิ้วหนึ่งนะครับแล้วให้ดึงเบาะเข้าหาตัว กระจกก็จะแตกทันทีนะครับ เด็กก็ทำได้ผู้หญิงก็ทำได้นะครับตบลงไปนะครับให้มันจมเข้าไปประมาณสักหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วเมื่อจมเข้าไปแล้วให้เราดึง ตัวเบาะเข้าหาตัวเรากระจกบานนี้ก็จะแตกทันทีนะครับ
รถที่ตกน้ำจะไม่จมทันที ผู้เชี่ยวชาญด้านรถยนต์บอกว่า รถรุ่นใหม่มีระบบเคลือบใต้ท้องรถ ป้องกันรอยรั่วต่างๆ ช่วยย่นระยะเวลาน้ำเข้าภายในรถได้ ผู้ประสบเหตุจะต้องมีสติ รวมทั้งรถยนต์ทุกประเภททุกรุ่นทุกยี่ห้อ การทำงานของระบบไฟฟ้าไม่แตกต่างกัน
รถปัจจุบันเนี่ยหลายยี่ห้อทันทีที่มันเกิดการชนหรือกระแทกเนี่ยกระจกหน้าต่างมันจะลดตัวลงเองอัตโนมัตินะครับเหตุที่ลดตัวลงเองอัตโนมัติเนี่ยเพราะว่าวิศวกรเขาคิดว่าถ้าหากเกิดอุบัติเหตุแม้กระทั่งไม่จมน้ำเนี่ยนะฮะ หน่วยที่เข้าไปช่วยเหลือบรรดา rescue อะไรต่างๆจะเข้าไปช่วยได้ง่ายเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปัจจุบัน กระจกถ้าไม่ลดลงไอ้ล็อกก็จะปลดล็อกขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติเช่นกันครับผม
แม้ผู้ใช้รถจะเรียนรู้เทคนิคการเอาตัวรอดเมื่อรถจมน้ำ แต่หากเกิดสถานการณ์จริง สิ่งสำคัญคือการมีสติไม่ตกใจ และนำวิธีการต่างๆมาประยุกต์ใช้กับอุบัติเหตุที่อาจจะมีความแตกต่างกันไป รวมทั้งการขับขี่ไม่ประมาท ไม่ใช้ความเร็ว อาจจะช่วยลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้ทุกกรณี วิภาปิ่นแก้ว ไทย พี บี เอส รายงาน